มาเข้าป่าเจอกันอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เอากลับมาสิบ สิบหลังลองจิเสื้อกลับเบิ่ง เสื้อกลับเรียบลงไปแล้วก็บัดบัดเฮามามาบัดตอนค่ำมารอยามขึ้นมาเนาะ นี่ ครับ เอาตัวตักแตนตามกับสลีบางทีมีตัวในกับตัวจอนกิน เราลองจะหางสลีหลังนึง มื้อนี้เราจะไปเบิ่งกันนะกอมะเขือง คันว่าตรงเห็นกินนี่ สุดยอดอยู่ มื้อนั้นเห็นหอยกินย่านแต่ว่า เขามานั่งก่อนแล้วเนาะ กอมะเขืองกับกอหมักตาวเดี๋ยวลงลงไปเบิ่งกอหมักตาว ไปหางกลับหางกลับลองหางกลับเบิ่ง อืม สลาม ลองเซิร์นบนเกียงนี่เนาะ บางทีตัวในตัวมันทึกก็ เสื้อไว้เนาะพอมียามมาตอนแรก เนี่ยเดี๋ยวสิเสื้อบนกองสลามเลย ครับ เดี๋ยวจะเอาตัวตักแตนสนำเพื่อตะนก ของเสื้อนี้ไป เอาสิเสื้อนี้เนาะ อืม เรียบร้อยเนาะ เห็นสลีแล้วก็ปลาตัวตักแตนพร้อม ดองเบิกดองเบิก มายามมาแรง ไปเดี๋ยวลงไปเติม สุดยอด ก็มากเนาะนี่ โอ้มีหอยกินอยู่เลย นี่วางกับซะนี่ นี่ตัวไหนตัวมันเขียน พอไม่ลุ้นอยู่เนาะแมลง จ้างซะนี่เนาะ เจ้าจ้างซะนี่ สุดยอด เดี๋ยวลงไปต่อ เดี๋ยวลงไปต่ออยู่เตอร์นกบนอยู่เตอร์หลายว่า มันบอกขึ้นมาเราลงไปต่ออยู่เตอร์ ຍິງຕົວເລ່ນນ້ອຍ ตัวโจรเนี่ยเนาะบ่ทันยิง เห็นตัวโจรกับตัวเล่นป้าหมกเครื่องอะ ก็มะเขือง สุก บ่ได้ไปเบิ่งพื้นมันต่อกินบ่จัก มักสุกก็ยัง ตัวเงินก็กินเลยนี่ตัวกิน ตัวกิน หรือว่าตัวเงินวะ นี่โอ้กินหลายเลย นี่ อันนี้เก่าแล้วเนาะ อันนี้ยังเอามา โอ้ นี่กินเลย ปอนี่ โอ้กินได้หลายเลย ไว้ตรงเห็นเดี๋ยวกินอันนี้ น่าจะเป็นตัวออกมากินอันนี้ โอ้แม่แมวให้กินเลย กินมาเมื่อเนาะ น่าจะเป็นตัวออกทีนี้ มะเขือ ตรงเห็นก็น่าจะกินตัวออกกินนี่ กินมาเมื่อเนาะ นั่งบ่เลยจะได้ยิง อ้าวสูงเลยก็มัน เบิ่งเดี๋ยวจะไปส่องเบิ่งทาง ตัวหอกกินเนาะ หอกกินมะเขืองโอ้กินหลายอยู่แต่ว่าคอมันสูงเอง นี่ คอมันปุ๊บ มาหมดเลยแล้วนี่ตัวไหนตัวนั้น บ่ได้เราเราสิซอบมันมีบ่อนหลังไปเบิ่งต้นน่ะนะที่สองเนาะ ถ้าว่าอุ่นบ่กินแล้วจะมานั่งนี่หมดแล้ว สิเอาน่ะอู้เนาะมัดอู้เถอะ นี่มัดอู้พาดวางนี่ เพราะว่าเราเอาอู้มาเลย มัดอู้ติด มันกินมาน้อยๆตอน ฟ้าเก็บซอกปั๊บเนาะ หมกกำลังมา ตะเล็ดเกือบบ่ตาย โอ้ โอ้ สายแตก เป็นนกน้อยเนาะ เดี๋ยวผมใส่เอา เต็มแล้วเด้อบ่ได้ถ่ายแล้วเนาะ นกบักหลายๆแต่ว่าบ่ทันถ่ายเลย เป็นที่เต็มแล้ว ตรงเห็น ตรงเห็นขึ้นก่อนนี่ มานี่มานำเขานี่ขึ้นนี่ เห็นหอยเล็บมันเกาะขึ้นนะมันนี่เนาะ มาขา บางทีตัวคาราทอกมานี่ ก็จะได้ยิงอยู่เนาะ ลองบักลองเอาจะด่าเบิ่งตอนดึก บางทีตรงเห็นกิน เห็นหอยตรงเห็นขึ้นเห็นหอยตรงเห็นกินเนาะนั่งก็มากแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเนาะเนี่ยก็มาเกืองก่อนนี้เนี่ย ขึ้น มันมากินอยู่เพื่อนกัน เดี๋ยวนั่งก็มาก็มา เดี๋ยวลองชิดาเบิ่งนะตรงเห็นเบิ่งเนาะ ลองชิดาฮอดประมาณแปดหาเก้าโมงมันจะอยู่นี่เลย บางทีต้องเห็นกินนะ
มาแล้วเนาะมื้อนี้ มาผู้เดียวเด้